วีโก้
ครับผม นี่วิธีดูแลรักษารถบ่ถูกต้องครับ หนึ่งกรองสกปรกครับ สิไหลเข้าเครื่องให้เฮ็ดให้เครื่องหลวมได้ครับตัวนี้เครื่องพังเครื่องเสียหาย นี่วิธีดูแลรถรักษารถที่บ่ถูกวิธีครับผมมาเบิ่งกรองครับ
ว้าย
นั่นแค่ใส่กรองครับพี่น้อง
เปิดไมค์กันนะสร้าง
นี่ครับ แค่กรองครับ
มีหยังพี่น้องว่าขี้ดินจ้า
ขี้ดินเต็มเลยครับผม นี่บ่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่เคย เช็ครถจักเทื่อครับคันนี้ เบิ่งสภาพเครื่องครับเบิ่งสภาพกรองที่บ่ถูกวิธีครับ ขณะนี้ยังบ่ได้เปลี่ยนเลยครับนี่ ลูกค้าแนะนำบ่สั่งให้เป่าคือเก่าครับตัวนี้ คุณครับ
โอ้โอ้โอ้อย่าเคาะใส่อู
ต้องเคาะครับท่านบ่เคาะบ่เห็นนี่ครับ
ว้าย
ครับผมนี่ครับ เปลี่ยนซะเป็นหยังครับ เอามาเปลี่ยนซะครับ
มีผลต่อ
เครื่องแหวนหลวมครับ เครื่องพังได้ครับตัวนี้ ลูกค้าทุกคนต้องดูแลรักษารถดีๆครับ เป่ากรอง ตามระยะครับผม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เลียนทั้ง เลียนหนักเนี่ย ฝุ่นเนี่ยเขาก็ต้องเป่าครับบนว่าสิเปลี่ยนเป่าถิ่มจังซี่ครับผมเป็นไงครับ ฝากติดตามเลยนะครับนี่
อันตรายมาก
รถ ผู้ใดสิปล่อยรถถิ่มจังซี่ครับนี่
เป็นจังสี่เบิดสุรุ่นแม่นบ่
แม่นครับผม
รักษาคือกัน
รักษาคือกันครับผม
อันนี้อันตรายมาก
ครับสภาพเครื่องยนต์ครับ
เนี่ย อันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเด้อค่ะเนี่ยคือจังไดจังเข้าร้านบู้มือนี่ โอ้ยรักษาดีๆเด้อพี่น้อง เนี่ย D4D เด้อค่ะ เบิ่งสภาพสร้างไส้เป่าค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งครับผม
อันตรายค่ะ
อันตรายต่อทางครับผม
อันตรายหอดต่อสร้างเด้อพี่น้อง เป่าดูๆค่ะ
เย็นประมาณรถดำหนึ่งครับท่าน
เป่ากรองอากาศค่ะสำคัญเลยมีผลต่อเครื่องเฮาค่ะ เข้าเครื่องเข้าแหวนค่ะ โอ้ย พ่อเราพี่น้องให้ สร้างเพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วเด้อค่ะนี่ น้ำมันเครื่องประมาณ7 ลิตร
สร้างสิเป้าออกครับ
อันตรายหอดสร้างคุณเด้อค่ะ เข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้อง ก็แสดงว่าจังสี่บ่รักษาเลยค่ะ ฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะให้รักษาของเจ้าของถ้าสั้นก็เอามาเข้าอู่ค่ะ ให้สร้างดูแลให้ค่ะ เอาลมเป่าแล้วยังบ่ออกเด้อค่ะพี่น้อง
ต้องเรื่อยๆครับ
ช่างต้องรื้อออกค่ะ
โอ้ท่อขาดเลยครับ
ท่ออากาศก็ขาด
ท่อก็ขาดครับนี่
นี่ค่ะพี่น้อง อย่าปล่อยไว้จังซี่เด้อค่ะพี่น้องคันท่อ
มีท่อไหมบ่ครับ
น่าสิมี
เอามาเลยครับท่อ
เนี่ยขาดปานใดก็ใส่เดี๋ยวก็เครื่องพังโอ้ยเนาะ อย่าให้ขาดเด้อพี่น้องท่ออากาศก็สำคัญที่สุดค่ะ เนี่ยช่างต้องรื้อถังออกมาค่ะ เพื่อสิทำความสะอาดให้ จะถอดถังเด้อพี่น้อง นี่เป็นตัวกรองอากาศค่ะพี่น้องที่เฮาเป่าออกมาแล้ววังหันบ่เห็นเลยเด้อค่ะ เนี่ย ก็ยังสิบ่ทันเปลี่ยนให้ค่ะพี่น้อง สิเอาไว้ซะเกิน ยังพอใช้ได้อยู่ ขาดปานนี้เด้อพี่น้อง บ่เอาค่ะจั่งซี้ นี่เป็นตัวใหม่ อันนี้ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องค่ะ ตัวนี้ก็คือนี่
ใส่เข้าไปแล้วฝาไม่หัว
เปลี่ยนท่ออากาศให้พร้อม แล้วก็ทำความสะอาดใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ